สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะเราจะตอบคำถามจากรูปกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 5 แบบฝึกหัด 6.2 ข้อ 1 ตอบคำถามจากรูปที่กำหนดให้ มีรูปสามเหลี่ยมมาให้นะคะ เป็นสามเหลี่ยม C A T เราจะทำการวัดมุม โดยใช้ไม้ฉากนะคะ เพื่อ ตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยม CAT เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด ใช้ไม้ฉากนะคะ เรานำไม้ฉากวางให้เข้ามุม C พอดีนะคะ แล้วให้แนวทางด้านล่างขนานไปกับส่วนของเส้นตรง CT ดังภาพนี้นะคะ และเราจะสังเกตเห็นว่า อีกด้านของไม้ฉากขนานไปกับส่วนของเส้นตรง CA พอดีทั้งสองด้านนะคะ ส่วนของเส้นตรง CT และส่วนของเส้นตรง CA ขนานกับด้านของไม้ฉาก แสดงว่ามุม C เป็นมุมฉาก หรือว่าเป็นมุมที่มีขนาด 90 องศา เราก็จะบอกได้ว่า รูปสามเหลี่ยม C A T เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก รูปสามเหลี่ยม ท ล บ เราจะทำการวัดขนาดของมุมทุกมุมเพื่อบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เราจะทำการวัดมุมโดยใช้ไม้ฉาก นำไม้ฉากวางที่จุด บ ให้ ส่วนทางด้านล่างขนานไปกับส่วนของเส้นตรงบลดังภาพนี้นะคะ ให้เราสังเกต แขนของไม้ฉากอีกด้านหนึ่ง ใหญ่กว่าหรือว่ากว้างกว่า แขนของมุมอีกทางด้านหนึ่งนะคะ ส่วนของเส้นตรงบทเล็กกว่าไม้ฉากเห็นไหมคะ เราจะสังเกตก็คือจะต้องให้ด้านใดด้านหนึ่งขนานกับด้านของไม้ฉากแล้วดูว่าอีกด้านหนึ่งเท่ากับด้านของไม้ฉากหรือว่าเล็กกว่าหรือว่าใหญ่กว่านะคะด้านของไม้ฉากอีกด้านหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าเส้นอีกเส้นหนึ่งอยู่ทางด้านในก็คือเล็กกว่าถ้าเล็กกว่ามุมฉากก็คือเป็นมุมแหลม หลังจากที่เราทำการวัดมุมบอแล้วนะคะเราก็ต้องวัดอีก2มุมที่เหลือค่ะ ต่อไปทำการวัดมุมลอ ให้วางมุมฉากให้ตรงกับมุมลอนะคะแล้วให้แขนของมุมฉากแขนของไม้ฉากนะคะขนานไปกับส่วนของเส้นตรงลอบอดังภาพนี้ค่ะ ให้ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ขนานหรือว่าทับกันพอดีกับส่วนของเส้นตรงด้านหนึ่งค่ะ แล้วมาดูนะคะ อีกด้านหนึ่งของไม้ฉากใหญ่กว่าเห็นไหมคะเพราะว่าเส้นอยู่ทางด้านในแสดงว่ามุมลอมีขนาดเล็กกว่ามุมฉากเล็กกว่ามุมฉากก็คือเป็นมุมอะไรคะเป็นมุมแหลมต่อไปเราต้องทำการวัดมุมทอค่ะโดยการวางไม้ฉากดังภาพนี้นะคะให้มุมฉากตรงกับมุมทอแล้วให้แขนทางด้านหนึ่งขนานมากับส่วนของเส้นตรงทอลอดังภาพแล้วเราดูอีกเส้นหนึ่งที่เหลือค่ะอยู่ทางด้านในใช่ไหมคะยังไม่ถึงอีกด้านหนึ่งของไม้ฉากแสดงว่าเล็กกว่ามุมฉากก็คือเป็นมุมอะไรคะมุมแหลมมุมบอก็เป็นมุมแหลมมุมลอก็เป็นมุมแหลมมุมทอก็เป็นมุมแหลมทุกมุมเป็นมุมแหลมก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมทอลอบอเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมรูปสามเหลี่ยม G L P เราจะทำการวัดขนาดของมุมโดยใช้ไม้ฉากเพื่อบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม จากการสังเกตด้วยตาของเรานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามุม L จะมีขนาด ใหญ่ ค่อนข้างกว้าง เราคาดว่าจะเป็นมุมป้าน เราจะทำการวัดมุม L ก่อนค่ะ ใช้ไม้ฉากวางที่มุม L แล้วให้แขนด้านหนึ่งของไม้ฉากขนานไปกับส่วนของเส้นตรง LP ดังภาพนี้ ให้สังเกตแขนอีกด้านหนึ่งนะคะ ไม้ฉาก มีสองด้าน มีแขนสองด้าน แต่ว่าแขนของมุม L อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือส่วนของเส้นตรง LG มากกว่า ด้านของมุมฉากนะคะ แสดงว่าใหญ่กว่ามุมฉาก แต่เล็กกว่ามุมตรงก็คือเป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมป้าน แสดงว่ามุม L เป็นมุมป้าน รูปสามเหลี่ยม ที่มีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมป้าน เราก็จะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมป้าน รูปสามเหลี่ยม G L P เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน รูปสามเหลี่ยมขอ น เราจะทำการวัดขนาดของมุมโดยใช้ไม้ฉากเพื่อบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม ใช้ไม้ฉากวางที่มุมขอ ให้ด้านของไม้ฉากด้านหนึ่งขนานไปกับส่วนของเส้นตรงขอนอดังภาพ แล้วให้สังเกต อีกด้านหนึ่งของไม้ฉากนะคะ กว้างกว่าหรือว่าใหญ่กว่า อีกด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ ส่วนของเส้นตรงขออจะอยู่ทางด้านในไม้ฉากก็คือมีขนาดเล็กกว่า มุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก คือมุมอะไรคะ มุมแหลมแสดงว่ามุมขอเป็นมุมแหลม ต่อไป ทำการวัดมุมนอค่ะ ให้ด้านของไม้ฉากขนานไปกับส่วนของเส้นตรงนขอดังภาพ แล้วดูอีกด้านที่เหลือของไม้ฉากนะคะ ใหญ่กว่า ด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมก็คือกว้างกว่าด้าน นอ แสดงว่า มุมนอมีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากก็เป็นมุมอะไรคะ มุมแหลม มุมนอก็เป็นมุมแหลมนะคะ ต่อไปทำการวัดมุมอค่ะ ให้มุมฉากอยู่ที่มุมอ แล้วให้ด้านหนึ่งของไม้ฉากขนานไปกับ ส่วนของเส้นตรงอขอดังภาพ แล้วให้ทำการสังเกตส่วนของเส้นตรงอน มีขนาดเล็กกว่าไม้ฉากนะคะ เพราะว่าอยู่ทางด้านใน เล็กกว่าไม้ฉากก็คือเล็กกว่ามุมฉาก แสดงว่ามุมอ เป็นมุมฉากเป็นมุมแหลม มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากก็คือเป็นมุมแหลม มุมขอก็เป็นมุมแหลม มุมนอ ก็เป็นมุมแหลม มุมอ ก็เป็นมุมแหลม เราก็จะเรียกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมมุมแหลม เราก็จะได้ว่ามุมขอ อน เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปสามเหลี่ยม B E F เราจะทำการวัดขนาดของมุมโดยใช้ไม้ฉากเพื่อบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม ทำการวัดขนาดของมุม B โดยใช้ไม้ฉาก ให้แขนด้านหนึ่งของไม้ฉาก ขนานไปกับส่วนของเส้นตรง BE ดังภาพ ให้สังเกตส่วนของเส้นตรง BF อยู่ทางด้านในของไม้ฉากนะคะ ไม่ถึงมุมฉากของไม้ฉากเห็นไหมคะ แสดงว่า มุม B มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากก็คือเป็นมุมอะไรคะ มุมแหลม ต่อไปทำการวัดขนาดของมุม E วางมุมฉากให้ตรงกับมุม E ให้แขนด้านหนึ่งของไม้ฉากขนานไปกับส่วนของเส้นตรง EB ดังภาพ สังเกตส่วนของเส้นตรง EF อยู่ทางด้านในของไม้ฉากนะคะ แสดงว่าเล็กกว่ามุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากก็คือมุมอะไรคะ มุมแหลม แสดงว่ามุม E เป็นมุมแหลม ทำการวัดขนาดของมุม F วางมุมฉากให้ตรงกับมุม F นะคะ แล้วให้แขนด้านหนึ่งของไม้ฉากขนานไปกับส่วนของเส้นตรง F E ดังภาพ สังเกตส่วนของเส้นตรง BF อยู่ทางด้านในของไม้ฉาก แสดงว่าเล็กกว่ามุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก เป็นมุมแหลม มุม B เป็นมุมแหลม มุม E เป็นมุมแหลม มุม F เป็นมุมแหลม ดังนั้นเราก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม B E F เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปสามเหลี่ยม ต ก ง เราจะทำการวัดขนาดของมุม เพื่อบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม ทำการวัดขนาดของมุมโดยใช้ไม้ฉาก วัดขนาดของมุมกก่อนนะคะ วางมุมฉากให้ตรงกับมุมกให้แขนของไม้ฉากด้านหนึ่งขนานไปกับส่วนของเส้นตรงกง ดังภาพ แล้วให้สังเกตส่วนของเส้นตรงก ต ขนานพอดีกับอีกด้านของไม้ฉาก แสดงว่ามุมก เป็นมุมฉาก รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก เราก็จะเรียกว่าอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยมต ก ง เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก รูปสามเหลี่ยม M U D เราจะทำการวัดขนาดของมุมเพื่อบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม เราจะใช้ไม้ฉากในการวัดขนาดของมุมนะคะ ทำการวัดขนาดของมุม M ใช้ไม้ฉากมุมฉากนะคะ วัดที่มุม M ให้แขนด้านหนึ่งของไม้ฉาก ขนานไปกับส่วนของเส้นตรง MU ดังภาพค่ะ แล้วให้สังเกตส่วนของเส้นตรง MD มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากก็คือมีขนาดใหญ่กว่า 90 องศา มุม M มีขนาดใหญ่กว่า 90 องศาแต่ไม่ถึง 180 องศาก็คือเป็นมุมอะไรคะ มุมที่ใหญ่กว่ามุมฉากแต่ไม่ถึง 180 องศาก็คือเป็นมุมป้าน เราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม M U D เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน รูปสามเหลี่ยมด ส ม เราจะทำการวัดขนาดของมุมโดยใช้ไม้ฉาก เพื่อบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม เราจะทำการวัดขนาดของมุม D โดยใช้ไม้ฉาก วางมุมฉาก ที่มุม D ให้แขนของไม้ฉากขนานไปกับส่วนของเส้นตรงดม ดังภาพ ให้สังเกตส่วนของเส้นตรงดส อยู่ทางด้านในของไม้ฉากแสดงว่ามีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก มุมด มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากก็คือเป็นมุมอะไรคะ มุมแหลม ต่อไปทำการวัดขนาดของมุมส วางมุมฉาก ตรงมุมสนะคะให้ ด้านของไม้ฉากขนานไปกับส่วนของเส้นตรงสด ดังภาพ แล้วให้สังเกตส่วนของเส้นตรงสม อยู่ทางด้านในของไม้ฉากแสดงว่ามีขนาดเล็กกว่ามุมฉากมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากก็คือเป็นมุมอะไรคะ มุมแหลม ทำการวัดขนาดของมุมม วางมุมฉากนะคะตรงมุมมแล้วให้ แขนของไม้ฉากขนานไปกับส่วนของเส้นตรงมส ดังภาพ ให้สังเกตส่วนของเส้นตรงมด อยู่ทางด้านในของไม้ฉาก ก็คือมีขนาดเล็กกว่ามุมฉากมุมม มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากก็แสดงว่ามุมมเป็นมุมแหลม มุมด เป็นมุมแหลมมุมส เป็นมุมแหลม มุมมเป็นมุมแหลม ทุกมุมเป็นมุมแหลมดังนั้นเราก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยมด สม เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปสามเหลี่ยม S O N เราจะทำการวัดขนาดของมุมเพื่อบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม ทำการวัดขนาดของมุม S ใช้ไม้ฉาก วางที่มุม S ให้แขนของไม้ฉากด้านหนึ่งขนานไปกับส่วนของเส้นตรง S N ดังภาพค่ะ ให้สังเกตส่วนของเส้นตรง S O นะคะมีขนาดใหญ่กว่า ด้านของมุมฉากอีกด้านหนึ่ง แสดงว่ามุม S มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก แต่เล็กกว่ามุมตรงมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากแต่เล็กกว่ามุมตรงเป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมป้าน รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมป้านเราก็จะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมมุมป้าน รูปสามเหลี่ยม S O N เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ข้อ 1 รูปสามเหลี่ยมใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม จากที่เราทำการวัดขนาดของมุมและ รู้ชนิดของรูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะ ดังภาพนี้ ข้อ 1 โจทย์ถามหารูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปแรกก็คืออะไรคะ รูปสามเหลี่ยม ท ล บ รูปสามเหลี่ยมท ล บ ชื่อเราอาจจะเขียนแตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะใน3ตัวนี้เขียนให้ครบทั้ง3ตัวจะเขียนตัวใดก่อนก็ได้ค่ะ ต่อไป รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมรูปต่อไป ก็คือรูปสามเหลี่ยมขอ น รูปสามเหลี่ยมขอ น รูปสามเหลี่ยมรูปต่อไป รูปสามเหลี่ยม B E F รูปสามเหลี่ยม B E F รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมรูปต่อไป รูปสามเหลี่ยมด ส ม และรูปสามเหลี่ยมด ส ม ข้อ 1 รูปสามเหลี่ยมใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมตอบรูปสามเหลี่ยมทลบ รูปสามเหลี่ยมขอน รูปสามเหลี่ยม BEF และรูปสามเหลี่ยมดสม ข้อ 2 รูปสามเหลี่ยมใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จากที่เราทำการวัดขนาดของมุมและ บอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมมาแล้วนะคะก็จะมีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่2รูป ดังนั้นเราก็จะตอบรูปสามเหลี่ยมอะไรบ้างคะ รูปสามเหลี่ยม C A T เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก รูปสามเหลี่ยม C A T และรูปสามเหลี่ยม ตกงเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และรูปสามเหลี่ยมตกง ข้อ 2 รูปสามเหลี่ยมใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากตอบรูปสามเหลี่ยม C A T และรูปสามเหลี่ยมตกง ข้อ 3 รูปสามเหลี่ยมใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน จากที่เราทำการวัดขนาดของมุม และบอกชนิดของมุม และบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมของ รูปทั้ง9รูปแล้วนะคะ ก็จะมี รูปสามเหลี่ยมมุมป้านอยู่ 1 2 3 รูปนะคะดังนั้นเราก็จะตอบรูปสามเหลี่ยม G L P เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน รูปสามเหลี่ยม G L P ต่อไปรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยม M U D เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน รูปสามเหลี่ยม M U D เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน และรูปสามเหลี่ยม S O N เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน และรูปสามเหลี่ยม S O N ข้อ 3 รูปสามเหลี่ยมใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ตอบ รูปสามเหลี่ยม GLP รูปสามเหลี่ยม MUD และรูปสามเหลี่ยม SON อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.